ถ้า Raptor คือราชาแห่งถนนออฟโรด เจ้าคันนี้ก็จะเป็นราชาแห่งถนนทางเรียบ และนี่คือ Ford MSRT ครับ สำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับ ได้inspiration มาจากรถแข่งที่เป็นรถแข่งแรลลี่ของทาง Ford นะครับเขาก็เลยได้รูปร่างหน้าตาออกมาเป็นเจ้า Ford MSRT คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวเจ้า Ford MSRT คันนี้มีอะไรแปลกใหม่บ้างนะครับ มาดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของเจ้าตัวรถ Ford MSRT กันนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่กระจังหน้า grille หน้านะครับ สังเกตเลยว่าจะเป็นลายรังผึ้งแบบใหม่นะครับ ทั้ง grille หน้าแล้วก็ด้านของกันชนหน้านะครับ และที่เห็นได้ชัดกว่านั้นนะครับ ก็คือตัวของโลโก้ Ford นะครับที่ดีไซน์ใหม่รูปลักษณ์ใหม่สวยงามกว่าเดิมเห็นชัดยิ่งกว่าเดิมนะครับ พร้อมโลโก้ MSRT นะฮะ แล้วก็ตัวของไฟหน้านะครับ ยังคงเอกลักษณ์ของ Ford เหมือนเดิมนะครับ เป็นไฟหน้าทรง C-Clamp พร้อมไฟ Daytime Running Light ให้นะครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถ Ford MSRT นะครับ ตัวนี้จะได้ล้อแม็กขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สีดำตัดกับสี diamond นะครับ ขนาดหน้ายางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ได้ยางเป็นของ Continental ด้วยนะครับ ส่วนของมิติตัวรถนะครับ ตัวนี้ ทาง Ford นะครับทำมิติตัวรถคันนี้เนี่ยให้มันดูบึกบึนให้มันดู wide body มากขึ้นนะครับ สังเกตที่ตัวบังโคลนหน้านะครับ ตัวนี้การออกแบบนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของพลาสติกไฟเบอร์กลาสนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับตัวฝากระโปรงนะครับ ที่เป็นเหล็กอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งตัวนี้จะทำให้น้ำหนักรถมีน้ำหนักที่เบาลงกว่าเดิมนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ เป็นพลาสติกไฟเบอร์กลาสเหมือนกันนะครับ อ่าครับ ส่วนในส่วนของตัวของช่วงล่างของรถ Ford Ranger MSRT นะครับ ตัวนี้เรามีการเซตช่วงล่างใหม่นะครับ โดยที่เราจะลดความสูงของตัวรถลงมา สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เซตตัวของช่วงล่างให้มีความหนึบความแน่นความ firm มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นรถคันนี้จะเหมาะมากกับการขับใช้งานบนถนนที่ต้องการแบบ performance สูงๆนะครับ ในส่วนด้านหลังนะครับของตัว Ford Ranger MSRT นะครับ ส่วนแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือตัวของด้านบนของตัว cab นะครับ ตัวนี้จะมีเป็นเหมือนอ่าสปอยเลอร์ ducktail มาให้ด้านบน แล้วก็ ที่ด้านกระบะนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเรื่องของสปอยเลอร์จะเป็นคล้ายๆตูดเป็ด ducktail เล็กๆนะครับมีมาให้นะฮะ แล้วก็ตัวของโลโก้ Ford เห็นไหมครับ ดีไซน์ใหม่ออกแบบใหม่สีชัดกว่าเดิมสวยกว่าเดิมนะครับแล้วก็ส่วนของด้านหลังนะครับตัวของกันชนด้านหลังจะออกแบบคล้ายๆกับตัวของกันชนหน้าเลยก็คือเป็นลายรังผึ้งนะครับพร้อมกับ diffuser มาให้ด้วยตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ ชัดเจนนะครับ สัญลักษณ์ MSRT พร้อมกับโลโก้ MSRT ที่ด้านฝากระโปรงนะครับในส่วนของการดีไซน์ภายในนะครับเรื่องของเบาะนั่งนะครับ Ford Ranger MSRT นะครับมีการปรับแต่งเรื่องของเบาะที่นั่งใหม่นะครับเป็นทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับเดินด้าย stitching สีน้ำเงินนะครับพร้อมโลโก้ MSRT นะครับตัวเบาะของ Ranger MSRT เนี่ย เรามีการออกแบบให้เป็นทรง bucket seat นะครับเพื่อรองรับกับสรีระของผู้ขับขี่และก็ผู้ที่นั่งโดยสารได้ดียิ่งขึ้นนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยมีการออกแบบให้คล้ายกับตัวของพวงมาลัยในตัวของ Ranger Raptor นะครับแต่ที่แตกต่างกันก็คือการเดินด้าย stitching นะครับจะเดินด้ายสีน้ำเงินพร้อมกับ จุด mark ที่เป็นสีฟ้าด้วยนะครับตัวนี้ก็จะให้เอกลักษณ์ที่ โดดเด่นและก็แตกต่างกับตัวของ Ranger ทั่วไปนะครับครับถ้าอยากจะเจอรถตัวจริงนะครับให้มาเจอกันได้ที่บูธ Ford นะครับที่งานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่นี่นะครับ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะครับเจ้ารถ Ford MSRT คันนี้ทางเรานะครับ Ford RMA เป็นผู้ผลิตตัวรถ Ford MSRT คันนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดอยากเป็นเจ้าของนะครับติดต่อเราได้ที่ Ford RMA ทุกสาขานะครับเรามีสี่สาขา พระรามสี่หัวหมากกัลปพฤกษ์แล้วก็พระรามห้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ